เออโอ้เสียงแม่มาเลยอ๋อโอเคโห โอ้โหดีนะ
Holla, holla, we going out, not this right. HG, we certified. Alpha, alpha, we go harder. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, down, down. Your body swerving left, right, left, right.
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MYK ME KEN เกรมีเคนมีเคนจ้ามาดูนะจ้า กลับมาแล้วนะคะทุกคนก็ซึ่งรอบนี้ก็กลับมาทำ reaction อีกแล้วนะคะ เป็นงานกลับมา reaction ฝั่ง T-POP กันบ้าง นี่ฉันบอกแล้วฉันเป็นถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีเวลามาทำ reaction ให้ทุกคนเนี่ย แต่ก็จัดกรุ๊ปได้อย่างแบบว่าทุกคนสามารถเลือกเป็น category เดียวกันได้หมดเลยนะคะ ก็รอบนี้เป็น T-POP เนาะซึ่งรอบนี้เป็นการกลับมาของ EMPRESS benzkhaokhwan และ ALIE BLACKCOBRA ค่ะ นี่2โซโล่แล้วก็1กรุ๊ปนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวจะเรียงลำดับการ reaction เป็นของพี่ลี่ก่อน แล้วก็เป็นของ EMPRESS แล้วก็เป็นของ พี่เบนนะคะทุกคน ซึ่งอ่ะฝั่งของพี่ลี่ก่อนคือ รอบนี้พี่ลี่ก็ปล่อยเป็นอัลบั้มชุดแรกของเขานะคะ ที่มีชื่อว่า Angel Energy นั่นเองก็ดีใจที่แบบพี่ลี่ได้สานฝันตัวเองได้แบบ ปล่อยผลงานมาแล้วเพราะเขาคืออีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่แบบทำให้ฉันได้แบบทำ YouTube เป็นอีกคนนึงแบบ inspire บางอย่างในตัวฉันเหมือนกันนะคะ ก็รอบนี้ก็ดีใจมาก ซึ่งเหมือนจะเป็นการตัดซิงเกิลไม่แน่ใจว่าเขาตัดซิงเกิลหรือเปล่า หรือว่ามีซิงเกิลอื่นที่จะเอาไปทำมิวสิกวิดีโออีกไหมนะคะ ก็รอบนี้พี่ลี่กลับมากับเพลงเสร็จนั่นเองนะคะ Solita เหรอ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร น่าจะเป็นภาษาสเปนนะเนี่ย featuring กับแม่สิริพรอำไพพงษ์ด้วย ด้านทีมงานเบื้องหลัง รอบนี้ก็ได้พี่กอบโปสการ์ดมาช่วยอำนวย music production นะคะ แล้วก็มีคุณสลัดพีที่แบบมาทำเนื้อ อ๋อ พี่กอบก็มาทำเนื้อด้วยเหมือนกัน แล้วก็director by คุณเทนนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัดโดยพี่วี นั่นเองพี่วีวรวี <laughs> พี่วีไม่ได้ชื่อพี่วีวรวีเรียกพี่วอ to the E to the V นะคะทุกคนต้องเรียก วอ to the E to the V วอ to the E to the V ต้องเรียกแบบนี้นะคะทุกคนฝั่งพี่ลี่อาจจะต้องขอ hint นิดนึงว่าฉันช่วงนี้คือฉันทำงานกับพี่วีนะคะ ทุกคนเป็นเด็กฝึกงานพี่วีก็มีแบบได้เห็น hint บางอย่างในตัวเพลงเสร็จมาบ้างแล้วได้แบบได้ฟังเพลงแบบบาง part มาบ้างแล้วอะไรอย่างนี้เนาะก็อาจจะไม่ได้fresh แบบ100%ขนาดนั้น แต่ว่าช่วงที่แบบงานที่ทำอยู่ช่วงแรกก็อาจจะเป็นขั้นตอนการยังตัดอยู่ยังไม่ได้ใส่ sound effect ต่างๆ blah blah ทีก็เดี๋ยวจะได้ดูว่ารอบนี้จะเป็นอย่างไร แล้วก็อันต่อไปคือ EMPRESS นั่นเอง ซึ่ง EMPRESS ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูฉันไปร้องคาราโอเกะกับยายนัท EMPRESS ก็สามารถไปดูกันได้นะคะทุกคนไป support กูกูวงนี้กันนะคะ เก่งกันมากจริงๆ ซึ่งรอบนี้ EMPRESS กลับมา featuring กับเบิ้ลปทุมราชด้วยกับเพลง RIZZ Me Up นั่นเองนะคะ ซึ่งฝั่งของ Music Production ก็มีคุณธันวา ก็คือเหมือนเขาคือคนที่ร้องเพลง ทรงยังแบดแซดอย่างบ่อยน่าจะคนนั้น แล้วก็มีเขียนเนื้อก็คือมีคุณเบิ้ลปทุมราชมาช่วยเขียนด้วย แล้วก็มีคุณอธิชามาเป็น co-writer ด้วยนะคะ แล้วก็มีงานฝั่ง Director ก็มีคุณบัญญวีโปรดิวเซอร์คุณอชิระยะนะคะ มากำกับในครั้งนี้ แล้วก็สุดท้ายอันนี้คือเก็บไว้สุดท้ายเลยนะคะ กับพี่ Benz Khaokhwan นั่นเอง รอบนี้ก็กลับมากับเพลงที่มีชื่อเพลงว่า Fake News นั่นเองนะคะ หรือว่าฮะอะไรนะคะ อะไรอย่างนี้ ซึ่งกลับมาในรอบแบบ 5 เดือนหลังจาก Hot Deal เลย แล้วก็ทีมทำเพลงก็ได้ทีมพี่เอฟูกับพี่กอฟโปสการ์ดมาช่วยทำเพลงเพลงนี้ แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังก็ได้มีพี่เกมที่แบบมาเป็นผู้ช่วยกำกับ แล้วก็มีพี่วีมากำกับเพลงนี้ แล้วก็มีพี่วีตัด <laughs> คุณวรวีไม่ใช่ พี่วอล to the E to the V นะคะทุกคน แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ท้ายเพลงด้วย อันนี้อาจจะไม่ได้ fresh เลย แต่ว่าก็มีนิดหน่อยที่แบบยังไม่ได้เคยเห็นมาก่อน ก็เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นอย่างไร เราไปที่ของพี่เลียนก่อนดีกว่ากับเพลงเสร็จนะคะทุกคน ฉันไม่รู้ว่าพี่ลี่จะปล่อยเป็นตัวอันนั้นมาหรือเปล่า เป็นตัวมิวสิกวิดีโอแบบตัดซิงเกิลหรือเปล่า ก็เลยยังไม่ได้แบบทำ reaction อัลบั้มแต่ว่าฝากรอด้วยนะคะ ไปค่ะ let's go นี่ โอ้โหบนเตียงเหรอ
มันมาอีกแล้ว
เออโอ้เสียงแม่มาเลยอ๋อ โอเค มีงานสปอนเซอร์
ไหมที่ใครสักคนหนึ่งทำให้เราคิดถึงแทบบ้า
เออ พี่เก็บไปดิ
On that night เขาเข้ามาทักก่อน
เอ อ I love คาราโอเกะอ่ะ
ที่นอนจ้องหน้า จากที่คิดว่าแค่ฝันชั่วคราว
โอ้
Maybe คงไม่ยาว
โห ผู้ชายขึ้นมาจากเตียงเลย เออ
Miss you ตลอดเวลาด้านในอยู่กับมันละกา
โอ้โหลุคนี้
นั้นยังติดใน
อึบใหม่
No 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 Netflix อยู่ในทีวีแต่ไม่
นี่คือ pre-hook
สักที Just only you and me Baby เธอและฉันมันอยู่ในเรียว
โอ้
ยกไปตามกับจังหวะ Despacito
มีความเป็นดนตรีมีความกลิ่นละตินมากขึ้นนะ
Make el make el neo It's hot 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 เสร็จแค่
เออ
เสร็จ You alone ที่ฉันเจ็บก็โซโล่ไปจนเสร็จ เสร็จแค่คิดถึงก็แทบ
คือรอแม่สิริพรอ่ะ
คนเดียวที่ฉันเจ็บก็โซโล่ไปจนเสร็จ
เออ มาแล้ว
แล้วไอเฮ็ดอยู่มองเดียวมันก็เลยเสียว
เออ คือเอาตัวแม่มาได้อ่ะ เดี๋ยวนี้เขาแบบชอบ mash up ความเป็นเพลงลูกทุ่งเข้าไปเนาะ เออโคตรสวยเว้ย
มาพออีกเทือและสิได้บ่อายในสิได้บ่ต้องบ่มโนลงตาย
มีความเป็น Afrobeat ผสมอยู่ด้วย
มัน
มีความเป็นฟิวชั่นนะสองแนวดนตรี
สิเอียวแล้วเด้ออาย
เอออู้เสียงชิง
ด้านใน
โอ้โห งานผม
คืนนั้นยังติดในตา no no Netflix อยู่ในทีวี
แต่เขา
ไม่ได้ดู
ทำดนตรีดีนะสำหรับฉันอะ
Just only you and me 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 me
โอ้
ยกไปต่างกับจังหวัด Despacito ร้อนเหมือนกับว่าสองเรา make any yo make
โอ้นี่อะไรอย่างงี้ ผมเขาอะเนาะ
โอละนอไม่ใช่
เออบริดบริดบริด
แค่คนรักที่เราไม่เรียกว่าแฟน เสียงหัวใจเริ่มอีกแล้วได้ยินไหม
คุณภาพดนตรีมันดีมากอะมา
Baby เธอและฉันมันอยู่ในเรีย ยกไปต่างกับจังหวัด Despacito ร้อนเหมือนกับว่าสองเรา
โอ้โห เออเออ
เสร็จแค่คิดถึงก็แทบเสร็จอยู่ alone ที่ชั้นเจ็ดก็ solo
ฉันชอบซีนอะไรอย่างนี้มาก
เสร็จแค่คิดถึงก็แทบเสร็จอยู่คนเดียวที่ชั้นเจ็ดก็
เอออะไรอย่างเงี้ย
จนเสร็จความรักด้วยตัวเอง
สำหรับความรู้ตัวเองเวอร์ โอเค เพลงแรกนะคะ จบไปแล้วกับเพลงเสร็จของพี่ลี่นั่นเอง ก็จบแล้วกับการ reaction ของพี่ลี่นะคะ ก็เพลงนี้ก็มีความเป็นกลิ่นความเป็น Afrobeat ที่เราคุ้นเคยที่พี่ลี่แบบเออแบบเหมือนจะอินในช่วงนี้ แล้วก็ใส่ความฟิวชั่นความเป็นดนตรีอีสานดนตรีเสียงแคนเสียงฉิ่งอะไรลงไป ก็เลยรู้สึกว่าเออมันยกระดับแล้วก็มันดูเข้ากันได้ด้วยดีมากๆ คือเอาตัวแม่มา feat มันก็ต้องเป็นแนวดนตรีแบบนี้แล้ว แต่ว่าที่ฉันต้องให้คือคุณภาพดนตรีมันดีมากมันกระหึ่มมากแกต้องใส่หูฟังแล้วก็ฟังเพลงนี้มันจะแบบมันกระหึ่มอ่ะฉันว่าถ้า perform มี perform แบบจริงจังจริง ๆ ออกมาในแบบคอนเสิร์ตหรือว่าเอาไปโชว์อะไรเงี้ยเพลงนี้เป็นเพลงที่ hype คนสนุกมาก แล้วก็มีหลาย mood หลายดนตรีด้วย ไม่รู้ว่าตอนไปโชว์จริงจะตัด part แม่สิริพรออกไปหรือเปล่าแต่ว่ามีก็เก๋ดีคนได้เซิ้งได้ enjoy ได้มันส่วนมิวสิกวิดีโอก็จริง ๆ มันก็ดูออกว่ามันคืองานลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นงานแบบสปอนเซอร์โดยเฉพาะเลย แต่ก็ยังทำไม่ทิ้งคุณภาพความเป็นแบบ ความเก๋ความเป็นแฟชั่นวิดีโอการโพสต์ความแบบ minimal less is more ต่างๆ ที่แบบว่าสื่อออกมาเหมือนจะน้อย แต่ก็แบบ มีซีนหลากหลาย มีชุดหลากหลายที่แบบเออทำให้แบบว่าได้โฟกัสตัวเพลงนี้มากขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะเออใช่ฉันว่ามีตัดซิงเกิลมาอีกแน่ๆ อันนี้เป็นแค่แบบมาชิมลางเฉยๆ ด้วยคุณภาพดนตรีมันโอเคด้วย ฉันก็รู้สึกว่าเออทำออกมาได้ดี ดูลงดูแบบ ไม่ได้เป็นสเกลที่หวือหวาหรือว่ากรี๊ดมาก แต่ก็ตรงกับคอนเซปต์ที่แบบ ของตัวเองที่แบบพยายาม represent อยู่ตลอดอะไรอย่างนี้เออใช่ เพลงได้แรงคือฉันอาจจะแอบฟังมาบ้างแล้ว ก็เลยแบบไม่ได้แบบอันนั้นมากแต่พอได้ใส่หูฟังจริงมันก็ว้าวจริงๆกับคุณภาพดนตรีที่มันดีมากๆนะคะ ไปกันที่ต่อไปกับ EMPRESS กันดีกว่านะคะ คือ EMPRESS มันมาแนวนี้แล้วเราแบบสามารถคาดหวังได้ ฉันคาดหวังไม่ใช่เราหรอก คาดหวังว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไป reaction EMPRESS กันดีกว่า ไปกันเลยค่ะ let's go Racing Entertainment นี่ไพ่ขาว The Empress นะคะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย Empress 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 เปิดมาหมอลำเลยเหรอ
ให้เธอเข้ามาสิ ตรงนี้กำลังดี
เอ้ย
Let the melody control your body ท่ามกลางผู้คน in the party เธอไม่ต้องอายหรอก
โอ้ โอ้
Just show me just a little bit แค่ได้ปล่อยให้หัวใจเธอ be free ได้เป็นตัวเองสักที So baby แค่เดินออ้กมา
โอ
มาทำให้ดูที Hit the floor and move your body เปิดออกมาแรงที่แท้จริงไม่ต้องไปกลัวใครมองเธอไม่ต้องแคร์
โหสิ่งอย่างนั้นอ่ะ โอ้ ต่อด้วยตะวันเลย
แค่ show step ของเธอออกมาแรงแรง Move your body tryna raise me up Ma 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 ma
เฮ้ย
Ma ma
โอ้มีความแบบเอื้อนต่างๆ
Move your body tryna raise me up Ma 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 ma
โอ้
Move your body tryna raise me up
มาแล้วเบล
Dance in the club เอาขยับสักนิด
เอ
feel กำลังดีจะกระซิบ just a bit ฉันไม่ fit thing let it pop to the left ทิ้งทุกอย่างเอาไว้ข้างหลังไม่ต้องคิดชอบไหมก็ต้องลอง
เอ เอ พี่แจ็คพอตลุคนี้สวยมาก
คงไม่รู้จะได้แค่มอง Move your body with the song pop it make it loud So baby เดินออกมา
ชอบที่เขา แบบ ยังเก็บ signature นี้เอาไว้อ่ะ
มาทำให้ดูที Hit the floor and move your body เปิดออกมาแรงที่แท้จริง ไม่ต้องไปกลัวใครมองเธอไม่ต้องแคร์
เขาสลับกันนะสองคนนี้
แค่ show step ของเธอออกมาแรงแรง
อ๋อควีนมาละ
Move your body tryna raise me up
อู้ โหพอเป็นเสียงเบลมันแบบ เป็นอีก mood นึงไปเลยนะ
Move your body tryna raise me up
โอ้แรปเปอร์เขาได้มาอยู่ hook นะคะรอบนี้ โอ้ตะวันโลก โคตรแซ่บ
Move your body tryna raise me up
มาแล้ว
อ้ายเป็นคนอีสานมาเจอตาหวานอยู่เอกมัยเจ้าอยู่บ้านใดอยู่เอกมัยหรือสุขุมวิท
โอ้โห
ได้เห็น ได้อยู่ใกล้เจ้าโยกย้ายแล้วโคจริต
โอ้โหท่าเต้น โอ้โห
เจ้าอยู่สุขุมวิทหรือว่าเจ้าอยู่เอกมัยจังแม่งามแทนอลาวาสนาอยากอยู่เคียงข้างเจ้าอย่าเพึ่งถอยห่างบ่ได้ชวนนางมาทาง
ขนาดว่ามาก เจต้นข้าวเล่นกองเวอร์อะ
ว่าเล่นแต่บ่เล่นเมาแค่อยากชวนเจ้ามาม่วนมาจอ
เออเออ ผมมันมีเกิดความเป็น
ยเอวของ นางช่างอ่อนช้อยได้ม่วนได้จอยเนี่ยฟ้อนน้ำกันฟ้อนน้ำกัน
dance break นะ
ฟ้อนน้ำกัน
โอ้โหดู MV ดิ
ฟ้อนน้ำกัน
Move your body tryna raise me up Ma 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 ma
โอ้โหจริตแต่ละคนน่ะเนาะ
Ma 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 Move your body tryna raise me up Ma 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 Move your body
Tryna raise me
โอ้ โหนางเป็นเมดูซ่าเหรอ
Move your body tryna raise me up
โอ้ choreograph ดีมาก อ่า นี่ it's a real queen นะคะ เออโอ้อะไรอย่างงี้ดีนะ เออว่ะเฮ้ยโคตรเลิศอ่ะ เออมีใส่ชื่อตอนท้ายด้วย โอ้โห นี่จะตัดจบอย่างนี้เลยโอเคจบไปแล้วกับการ reaction EMPRESS กับ RIZZ Me Up นะคะทุกคนก็ในตัวของ part เพลงก็แล้วกัน ฉันรู้สึกว่าเป็นการฟิวชั่นจริง ๆ ที่แบบรู้สึกว่า ไม่ได้downgrade ไหมหรอ หมายถึงว่า down quality ความเป็น girl group pop music อะไรอย่างนี้ไปไหมก็จริงๆ มันดูเป็นเพลงอันนั้นนะสำหรับฉันมันดูเป็นเพลงโปรเจกต์พิเศษมากกว่า เออใช่ แต่ว่าไม่ได้เป็น quality ที่อยู่ใน quality ของงานโปรเจกต์พิเศษแกนึกออกปะมันก็ดูยังมีความเป็น EMPRESS ด้วยตัว structure ต่างๆ ที่แบบเขาใส่ให้ดูเป็นกลุ่มนี้จริง ๆ ดูแบบ signature EMPRESS มันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันต้องใส่สิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ลงไปอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าก็ดูเป็นงานโปรเจกต์พิเศษที่แบบคุณภาพสูงอะไรอย่างนี้อีกหนึ่งงานเลย แล้วก็ หลาย ๆ part ก็ดูมีความแบบเออพยายามใส่ความเป็นดนตรีหมอลำเข้าไปจริง ๆ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเออแบบ มันจะมา way นี้จริง ๆ ให้ดูมีความเป็น catchy จับฐานคนได้มากขึ้น แต่ฉันรู้สึกว่า มันก็กึ่งกลางระหว่างแบบ ความเป็นป๊อปเอาไปรีมิกกับดนตรีที่มีความเป็นอีสานมันเป็นเหมือน feel แบบ ไทยไทยรีมิกอะไรอย่างเงี้ยเออใช่แต่เหมือนเป็นการเอามารีมิกกันเฉยๆเออใน part ของเพลงแต่ชอบนะฉันชอบ part ของ EMPRESS ทุก part เลยที่แบบทุกคนได้โชว์ศักยภาพตัวเองจริงๆ จุดเด่นของ EMPRESS คือฉันรู้สึกได้ถึงความกระหายเวทีจากตัวศิลปินมากๆจริงๆอ่ะก็เลยแบบรู้สึกว่า appreciate กับ passion ตรงนี้ของเขามากๆจริงๆ ทุก part ดีหมดแล้วก็ energy ทุกคนคือมันดีอ่ะใน part ของพี่เบิ้ลก็ตรงนั้นอาจจะเยอะไปนิดนะในมุมของฉันคืออาจจะคาดหวังให้ EMPRESS มาเป็นเพลงของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ไม่แบบไม่อยากให้เป็นเพลง featuring โปรเจกต์พิเศษอะไรอย่างเงี้ยเพราะสุดท้ายมันก็เป็นการหว่านฐานแฟนใหม่ก็จริง แต่ว่าฐานแฟนที่รอเดิมๆเขาก็อาจจะแบบอาจจะไม่ได้คลิกกับแนวดนตรีแบบนี้ก็เป็นได้ฉันไม่รู้แต่สำหรับฉันคือเอออยากให้เขามีเพลงของเขาเยอะกว่านี้หน่อยอีกหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะได้มาทำโปรเจกต์อะไรอย่างนี้ที่แบบคนจะได้เห็น mood ใหม่ๆของ EMPRESS สำหรับฉันมันคงจะเร็วไป แต่ว่าในตัวของงาน MV อะไรอย่างเงี้ย ฉันรู้สึกว่าฉันชอบใน part ของงาน CG งานทรีงาน visual ต่างๆ ที่แบบเอาไปใส่ความเป็นไพ่งานมิวสิกวิดีโอหลาย ๆ part ก็ดู represent ความเป็น Queen Empress ของพวกเขาจริง ๆ ฉันรู้สึกว่าเออดูเป็น Push ความเป็นคอนเซปต์วงออกมาได้ดีมากๆ เออ ใช่ แอบ remind ถึงตอนเดบิวต์เสียดาย location เต้นตรงเซตขาวใช้เยอะไปนิดนึง จริงๆ ใช้เซตแยกเดี่ยวของแต่ละคนยังได้อีกอะ6 member แบบบางคนซีนน้อยมากอะเออ ใช่ฉันรู้สึกแบบนั้น แต่ทุกคนเก่งมากกระหายเวทีกันสุดๆ แล้วก็รู้เลยว่า choreograph แบบต้องเป็นกระเทยทำอะ choreograph มันเวอร์แล้วก็ EMPRESS ก็ทำออกมาได้ดีจริง ๆ นะคะทุกคน งานรู้สึกอาจจะแอบแห้งไปนิดนึงสำหรับฉันนะ แอบแห้งไป อยากรู้ว่าก่อนที่จะมาเป็น featuring กับเบิร์ดเนี่ย มันมีเวอร์ชั่นที่เป็นของ EMPRESS โดยเฉพาะไหม ฉันรู้สึกว่าอยากฟังเวอร์ชันนั้นมาก ๆ อะไรอย่างนี้ จริง ๆ มาที่คนสุดท้ายกับพี่เบนซ์ข้าวขวัญนะคะทุกคนคือที่ฉันเก็บไว้สุดท้ายเนี่ย คือรอทุกคนได้ลุ้นไปด้วยกันถ้ายังไม่รู้นะ ไปค่ะ let's go นี่ชุดข้าวโพด นี่มาเดียวเออ What song are you listening to? เออโอ้ยไปแล้วหนีแล้ว
ก็ไอคนอย่างฉัน friendly ไงเวลาใครมาทักไม่คักใคร ที่ชอบคุยกับเขาไม่คิดแรง
คือ
ก็ถ้าหากสงสัยมาถามดูที่ฟังมาบางครั้ง is not true แต่ก็มีบางเรื่องอันไม่จริง
ต้องดูลุคเขาเนี่ยนะ <laughs> ใหม่ๆ เออเออเออ ไงล่ะ
รู้จริงเรื่องที่ฉันทำมันไม่ได้ผิด This is my game ฉันไม่ได้ผิด
โอ้ฝนตกเป็นคนน่ะ <laughs> กับ ปี้กับวิลลี่ นี่อันนี้ฉันยังไม่เห็นแบบ final โอ้โหดีนะ เปลี่ยนลุคอีกแล้ว
อะไรเรียกว่าอ่อยที่โดนเอาไปเมา มอยที่รู้นะเรื่องไม่จริงเรื่องจริงฉันทำเลยไง I got cat fake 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 news ฟังแล้วก็ chill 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 แค่เธอคนเดียวเข้าใจ มีแต่
คุณภาพ MV ดีจริง ๆ อ่ะ ฉันแบบภูมิใจมาก เอ้ยซีเมื่อกี้ใช้ iPhone ถ่ายนะครับทุกคน
รู้เรื่องของฉันมากกว่าฉันอีกคุยแค่หนึ่งครั้งทำไปตามสิถ้าชอบใครนะฉันก็แค่จีบไม่ต้องไปโทรมาที่ gossip
เอ อ ชอบมาก
ก็ถ้าหากสงสัยมาถามดูที่ฟังมาบางครั้ง
นี่
is not true แต่ก็มีบางเรื่องอันไม่จริง
ดูเขาเปลี่ยนลุคสิคะ นี่ ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
รู้จริงเรื่องที่ฉันทำมันไม่ได้ผิด
<laughs> อย่าพายอ่ะ
This is my game ฉันไม่ได้ผิด
เฮ้ยพี่เป็นได้หรอมุมนี้ไม่เห็นเลยตอนไปออกกอง
รู้จริง
เออ ไงจ๊ะ นี่เข้าใจผิดกันนักใช่ไหมอ่ะ คือมันดูเป็น
อะไรเรียกว่าอ่อยที่โดนเอาไปเมา
แลนด์มาร์กอ่ะสร้างแลนด์มาร์กอ่ะ
มอยที่รู้นะเรื่องไม่จริงเรื่องจริงฉันทำเลยไง I got cat fake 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 news ฟังแล้วก็ chill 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 แค่เธอคนเดียวเข้าใจ
ฉันชอบชุดนี้สุดเลยของพี่เบนซ์
มีแต่ Heard it all that gossiping about me Unabashed to talk but don't you worry มันไม่จริงยกเว้น
นี่ วู้ ครบเกรนสีสวย มาก ต้องมา
you call me pretty ให้ที่เขาชอบพูดชอบมาว่าฉันมีใครเนี่ยดีนะที่เธอได้ยินแอบอยากไปน้อยใจ
เออไงล่ะ
Baby boy คนนั้นก็มีแค่เธอไง
นี่
เรียกว่า
คือรอซีนนี้มาก
ที่โดนเอาไปเมามอย
โอ้ เหี้ยขนลุก
เรื่องจริงฉันทำเลยไง
ซีนชุดเข้ามา โอ้โห
แค่เธอคนเดียวเข้าใจ
นี่ก็เออแล้ว เอ้ย คนละอ่ะ MV อ่ะ นี่ ดูดูดู เฮ้ย ไอ้คนนี้อ่ะ สิ่งแรกนะครับคนอันนี้ ชุดเลิศปะ
มีใครจะสารภาพไหม
นี่มีเครดิตชื่อฉันด้วยเคนมาคิน Bravo this is a masterpiece again อ่ะคือ จบแล้วการ reaction นะคะทุกคนก็โอเคเราพูดใน part ของเพลงก่อนเดี๋ยวจริงๆฉันได้ยินเพลงนี้ตอน demo แล้วตั้งแต่ demo แล้วอะไรเงี้ยมันคือฉันเหมือนก็อยู่ใน process การทำงานอันนี้ประมาณหนึ่งเหมือนกันแบบได้ฟังพี่วีเล่าต่างๆนานาเหมือนกันก็เปลี่ยนไปเยอะมากแบบจากตอน demo มาจนถึง part นี้ที่เขาก็blend ใส่ความเป็นพี่เบนซ์ลงไปอีกใส่ความพี่เบนซ์ลงไปอีกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า final สุดท้ายมันออกมาดีมากแบบดูเป็น vibe ใหม่ของพี่เบนซ์จริงๆที่ไม่ได้แบบว่าโชว์แค่ความแซ่บแต่ก็มี part ความเป็นเท่ๆที่แบบไม่ K-world ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยใน part นี้เนาะถ้าดูใน part ของตัวเพลงจริงๆมันก็ทำออกมาได้ดีมากแบบมีความแบบเออสงสัยอะไรคือจริงๆมันทุกอย่างมันคือ fake news อะไรอย่างเงี้ยแค่เธอคนเดียวเข้าใจฉันก็พอแล้วแบบไม่ต้องมีใครเข้าใจฉันก็โอเคแล้วโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออชอบชอบชอบเพลงนี้มากขึ้นหลังจากที่ได้ฟังหลายๆรอบอะไรอย่างนี้แล้วก็ตัวมิวสิกวิดีโอคือจริงๆแล้วตัวเพลงมันก็จะเล่าไปเรื่อยๆคือเล่าแบบ overall ภาพรวมว่ามันก็มาเริ่มมาจากการที่ เขาถามว่าพี่เบนซ์ฟังเพลงอะไรอะไรอย่างนี้แบบเหมือนชีเป็นข่าวแล้วก็ชีก็แบบ เออแบบเปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆโชว์ความเลิศของตัวเองในดินแดนใน landmark ของตัวเองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจะมีซีนที่แบบใช้ iPhone ถ่ายด้วยแบบใช้ iPhone ตั้ง 5 เครื่อง 6 เครื่องแล้วก็ match กล้องไปเรื่อยๆซีนที่อยู่ในสระน้ำก็โชว์ความเป็นแฟชั่นกึ่ง story เล่าไปก็จะมีตรง part ที่เป็นร้านไอติมที่แบบว่าช็อกโกแลตช็อกโกแลต fake news ข่าวพูดไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยจนกลายเป็นสตรอเบอรี่อะไรอย่างนี้คือว่า authentic อะไรอย่างนี้ที่แบบเป็นของจริงนะจ๊ะแต่สุดท้ายก็คือ มันผ่านหูคนไปเรื่อยมันกลายเป็นคำว่า fake อะไรอย่างนี้เออใช่มีแบบซีนที่เป็น setting ที่เต้นบนดาดฟ้า ก็แบบว่า ถ่ายบนนั้นนานมากจริงๆแต่ที่ฉันว้าวเลยคือที่ยังไม่เห็นวันจริงก็คือซีนที่ชุดเข้ามาปึ้งที่ร่างกายคือแบบพี่วีแบบอยากได้ซีนอะไรอย่างนี้มากๆแบบแล้วสุดท้ายมันออกมาดีมากๆจริงๆอ่ะ จะทำได้มันเลิศอ่ะมันแบบโหพี่อ่ะอะไรใหม่ๆใน T-pop จริงๆกับการแบบ ได้ทำ represent ผลงานอะไรอย่างนี้แบบผ่านพี่วีออกมาแล้วก็พี่เบนก็เก่งมากคือ 13 ลุคนะแกในหนึ่งมิวสิกวิดีโอมันแบบมันเยอะมากจริงๆ แล้วเขาต้องเปลี่ยนผมใหม่เปลี่ยนหน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยแอบ OT แต่ว่าก็สนุกมาก enjoy เป็นงานอีกงานหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็น masterpiece ของพี่วีด้วยแล้วก็ของพี่เบนด้วยที่แบบได้เห็นลุคมากขึ้น ฉัน appreciate งานผลงานนี้มาก respect ผลงานนี้มากนะคะ แล้วก็จบไปแล้วการ reaction ทั้ง 3 ศิลปินของฝั่ง T-pop บ้างนะคะ ชอบของผลงานของใครบ้าง สามารถไปคอมเมนต์กันได้นะ ในงานของพี่เบนว่าแบบว้ายยายเคนใจยายเคนด้วย อะไรอย่างนี้ ก็ไม่ได้เป็น fresh eye เนาะแบบว่าเพราะว่าฉันแบบฟังไปแล้วอยู่ในซีนกองถ่ายไปแล้วอะไรอย่างนี้เออใช่ ใครที่เป็นแฟนคลับของสามวงนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ฉันได้เข้าไปมีส่วนร่วม อยู่ในมิวสิกวิดีโอด้วยอะไรอย่างนี้ก็ ดีใจค่ะ แล้วก็ มันมีเครดิตฉันด้วยนะแก ฝากคอมเมนต์กันได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องด้วยนะคะจะได้ถึง100,000วิวแล้วแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ แฮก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 เนี่ยแฮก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 เนี่ย
อะไรเรียกว่าอ่อยที่โดนเอาไปเมามอยที่รู้นะเรื่องไม่จริงเรื่องจริงฉันทำแล้วไง